ມີສົ້ມຢູ່ສາມສົ້ມ ນີ້ ໜ້າ 40 ເຊັນເດ້ນີ້ ເຂົາເຈົ້າເລີຍມືເດ້ນີ້ ສັງເກດຈາກຮອຍ ມວຍໄທເຈັດສີ ອັນນີ້ ນີ້ ນີ້ ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງຊ່ອງໄທໄດ້ຢູ່ພີ້ ແຕ່ຊ່ອງລາວເຂົາບໍ່ຄ່ອຍເບິ່ງເດ້. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຂ້ອຍຢູ່ທີ່ບ້ານນາງິ້ວນະທຸກຄົນນະ ຫາກະມາແຕ່ປ່າພຸ້ນນະ ປ່າບ່ອນຂ້ອຍໄປພຸ້ນນະ ນັ້ນໆ ອັນນັ້ນຈອມພູ ນັ້ນໆ ອັນນັ້ນສາຍພູສັງແຫ່ນະ ວັນນີ້ມາແລ້ວ ມາແວະໜ້າອ້າຍເພິ່ນກ່ອນນະ. ອັນນີ້ລະດູການດຳນາທຸກຄົນເອີຍ ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ຄັກໄດ໋ ດຽວເຮົາຍ່າງໄປຫາອ້າຍກ່ອນ. ໂອ້ ນີ້ ປາດ ແຕ່ທາງນີ້ນີ້ດຳນາດຳຫ້າງໄດ໋ນີ້ ແຖວນີ້ນີ້ ເພາະວ່າເນື່ອງຈາກວ່າເຂົ້ານີ້ດີ ນີ້ເຮົາສັງເກດເບິ່ງນີ້ ໂອ້ ເຄີຍຈະແລ້ວແລ້ວບໍ່ດຳນານະ? ຮອດແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ຈັກປີແລ້ວຫຳ?
14.
14 ປີ. ໂຕ ປ້າ ໜ້າກວ້າງເລີຍເນາະນາງເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ໂຕນັ້ນຊື້ກ່ອງສີບໍ່? ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ປ້າໂຕ ຜູ້ໃດດຳຫ້າງແທ້?
ວ່ານີ້ມັນນ້ຳຫົງ
ນ້ຳຫົງ ນ້ຳລາຍປຸບແລ້ວເຂົ້າມາຊິແຕກກ່ອນບໍ່ ຊ່ວງນັ້ນ. ຈັກປີແລ້ວປີນີ້?
17.
17 ປີ. ໂອ້ ອັນ ຄືເພື່ອຈະຍາວໂພນະ
ໃຊ່ໄໝ?
ຮະ? ໂຕບໍ່ຍາວໂພນ ຫຼືວ່າໂຕ?
ບໍ່ ເອີຍ ເອີຍ
ມີແວວທີ່ຈະເອົາໂພ <laughs> ເດືອນໜ້າປີໜ້ານີ້ບໍ່ໂຕນະ?
ພໍແລ້ວ ຍັງມີວ່າ
ດຳໜ້າຫ້າງເນາະ ກັນກະດຳເປັນຢູ່ກັນກະ <laughs> ປອ ໜ້າກວ້າງນີ້ເນາະ. ຄືເອົາໜ້າດຽວລົງໄປເລີຍເນາະ.
ເອົາສາມໜ້າ.
ແຕ່ກ່ອນໄປເຮັດງານກຸງເທບບໍ່ ແຕ່ກ່ອນ? ເຮັດງານຢູ່ໃສ?
ຢູ່ຈັນ ແລ້ວກໍຢູ່ຊົນ.
ຈັນທະບູລີ. ອຳເພີຫຍັງ?
ອຳເພີຂລຸງ.
ບັດນີ້ກໍຈັນ ຢູ່ມາກຸງເທບ.
ບໍ່ ແລ້ວກໍມາຊົນບູລີ.
ຊົນບູລີ.
ມາຊົນບູລີຢູ່ບາງແສນ.
ຢູ່ບາງແສນ. ໄປຢູ່ກຸງເທບຈັກປີ ແຖວຢູ່ໄທຈັກປີ?
ຢູ່ໄທປີປາຍ ປີ 8 ເດືອນນີ້.
ປີ 8 ເດືອນແລ້ວກໍມາ ມາເຮີເລີຍຈະໄປອີກບັດນີ້?
ຈັກ ຍັງມີໄດ້ໄປນະ.
ມີໄດ້ໄປແລ້ວເນາະ. ມີໄປທີ່ດຽວ ເອົາໂພ ເຫັນບໍ່ ເຫັນວ່າພໍໄຖນາຂະໜາດນີ້ ເຫັນບໍ່ ພໍໄຖນາໄດ້ ພໍກໍອາຍຸໃກ້ແລ້ວ ລາວກໍໄດ້ 40 ປາຍແລ້ວນີ້.
ເດ້ ນ້ອງໄດ້ໄຖ.
ເຈົ້າກໍເອົາໂພມາຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ເດ້. <laughs> ຍັງຈະເຫີໜ້ານີ້ນະ ຍັງເທົ່ານີ້ບໍ່?
ຍັງເທົ່ານີ້ແລ້ວກໍຢູ່ຫັ້ນ.
ອໍ ພໍໂຕຮັບປ້າກໍວ່າກັນຊິພາກັນເຂົ້າປ່າວ່າຊັ້ນ ບັດດຳນາແລ້ວໄດ໋.
ຊິມາອີກບໍ່ນີ້?
ເຍອະມາແລ້ວເນາະ ພໍໂຕຮັບປາກເລີຍວ່າ ຕິດໜີ້ເຮົາໄດ໋ ພໍໂຕຕິດໜີ້ເຮົາແຕ່ປີກາຍນີ້. ຕົວເນາະ 17 ປີເນາະ. ຜູ້ເອີຍໄດ້ຈັກປີ?
19.
19 ປີ. ຮະ ດຳນາຊັ້ນບັດນີ້. ໂອ້ ມາດິ ໂອ້ ດຳຫ້າງມື້ນີ້ກໍແລ້ວໄວ ບັດນີ້ເຊື່ອວ່າ ຮະ
ห่างๆนี่เด้ออีล่าว่ะ
คันคนที่ดำที่เนี่ยนึงนะเข้ามันไม่ดี นี่
เจอลายดำห้างเอาหนูว่ะ ตอนนี้มันจะลุกแน่
นี่ เอา อยู่แถวเมืองไทยนะเขาเจ้านิยมกันว่านเอาและเอารถมาเกี่ยว คำถามก็คือพี่น้องไทยมักจะถามว่า ทางลาวเป็นหยังคือบ่ว่านเอา คันว่านเอาปุ๊บแล้วรถเก็บเกี่ยวบ่ได้มีนะรถเกี่ยวบ่มีรถดำบ่มีเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยก็จะดำเอาด้วยมือ และก็เกี่ยวด้วยมือทุกคู่เฮือนเลยทุกคนเลยนะ <laughs> พออยู่แถวนี้รถเกี่ยวเข้านี่มาไม่ได้ดอกเบิ้งข้างหน้า นี่ ได้เขาก็มันนิยมได้ นี่ นี่ ในข้างหน้าวงสู่โอ้ยขึ้นเจ้ากระปีนแล้วนี่ บ่อันอยู่บ้านหางนี่ไผอยู่มีคนอยู่บ่บ้านหางนี่
มีแหละ
เขามาหน้าให้ก็มีอยู่บ่เนาะ
มีอยู่คนมาหน้าฮันเฮินเขาตา
มีเขาเอ็ดเถียงนาเด้บ้านหาง
เฮินเขาตะวาดตาสีฮันนะ
โอ้ เอาทุกคนเนี่ยมาได้เข้าไปเบิ่งบ้านหางเขาเจ้านำบัดนี้บ้านหางมีเพิ่นแน่เพราะบ้านหางนี่เป็นบ้านดั้งเดิมเด้บ้านนางงิ้วแต่ตอนนี้เขาไม่มีผู้อยู่แล้วแต่ก็มีผู้เหลือที่ค้นหาอยู่ทุกคนนะเข้าไปเบิ่งอยู่พุ่นบัดนี้ไปได้บัดนี้ เฮาสิเข้าไปเบิ่งบ้านหางทุกคนเลยเดี๋ยวนำหน้าพาทางโดยอ้ายเขาเองนี่ อ้าว อัดก่อนนี่เนาะ
อะไร
นี่
โง่เขาออกไร
อ๋อนี่ได้
ขังอยู่เลย
นี่ บ้านนี้เป็นบ้านนางงิ้วเก่า เมืองอาสาพรนี่ขึ้นแต่ว่าบ้านอันนี้ย้ายไปทางเนาะแล้วย้ายกับบ้านนี้ประมาณบาง1 กิโลปลายแหละย้ายเอาเนาะแล้วก็ไฟก็เข้ามา สาเหตุที่เขาย้ายเขาคือย้ายใช่
นี่ก็ยายแล้วเฮ้ยมันอยู่รูปหมู่นี่มันทางรถมันเนี้ย
อ๋อทางรถย้ายบัดนี้ไฟเขาก็มีเฮามาเฮ้อ
ไฟ ไม่เฮ้ยแล้วมันน้อย ที่ปลายหลังเฮิน
น้อยเนาะ บัดนี้สาเหตุที่มันอย่างงี้มันต้นงิ้วหลายบ่หรือจังได
แน่นอนแล้วมีหลายขนาดนั้น
<laughs> เนาะ มีต้นงิ้วลอยซะเลยเนาะนี่ ดิ ค่อยกลับไปไกลมาไกลก็บิดได้ถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้ก็เลยว่าถือโอกาสถ่ายให้เบิ่ง
บ้านหางแล้ว
นี่มันเป็นบ้านหางนะก็ถ้าว่ามาย้างตอนกลางคืนปู้เสียวนั่นเลย
โอ้เฮินหลังนี้แกเฮินตะเก้าตะแก
เด้ ท่อนหลังนี้เที่ยงยังอยู่ปกติจักหลังวะ
ประมาณ13หลังตะเก้าอยู่นี่
แต่ก่อนเนาะอ๋อสาเหตุที่เขาไม่ได้ดึงไฟก็ไม่มีแค่นี้เนาะ
มันว่าอะไรกับพลเมืองน้อยนะหลังเฮินน้อย มันต้องย้ายไปบนความเจริญหมดแล้วหนทางหมดแล้ว
อ๋อ เบิ่งเด้อเบิ่งคืนหลังนี้ก่อนโอ้โหกลางคืนถ้ามาแถวนี้สิ มีเยอะมากคือผู้เลย มันเสียว อันนี้เฮือนนี้อายุหลัก ประมาณ100 ปีบ่เรียกว่า80 ปี
ร้อยปลายนะ
100 ปีเนาะ
เพิ่นไม่เคนนี่ไม่ตะเคนนี่
ไม่ตะเคียนหมดเลยเนาะ
เอ๊ะป่าก็ไม่ตะเคน เป็นไม่แดง
เป็นไม้แดงเนี่ยบางหันนี่ก็เจ้าเอาเพื่อสิแล้วเฮือนหลังนึงทุกคนโอ้โห ขนาดได้ อันนี้เขาเจ้าเอาขวานทะเอาได้นี่เอาขวานทะเอาหมดเลยนี่ เสาไม้อันไม้ตะเคียนหรือไม้อัน
มาแล้วตัวนี้
ไม้แอนบ่ โป๊ดเนาะอันไม้เก่านี่แป้นมันนี่เนาะคักอะไรเนาะ
เออ
เฮือนดังเดิมของทรงผู้ไทยเด้ เป็นวันนี้
หลวงรูชุดแล้วแต่เก่า
วันนี้อันพูดเขาสิเฮ็ดแป้นนี่ทุกคนโอ้โห เขาเจ้าบักไม้ลงมาปุ๊บแล้วมาผ่าเด้ มาผ่าปุ๊บแล้วก็ มาแล้วก็ลำเลียงมาบ้านเอาเกณฑ์แก้เอาได้บางคันได้เอาเกณฑ์แก้แล้วก็มาผุนหูมัน แล้วก็เตารีมเสิร์แล้วจังได้มาเสิร์ฟวันนี้นะโอ้โหคือเอิ้นว่า มันผู้ที่มีความอดทนสูงนี่หล่อจังเฮ็ดได้นะ
แถวนั้นก็เฮิรนคนแหละแต่เก่า
อันนี้เป็นเฮือนคนหมดเลยเนาะ
สามสองสามหลังอยู่แบบนี้ เขาย้ายเอาหมดแล้วเขาขายได้ย้ายเนี่ยตัวนี้ก็เฮิรนหมูผ้าเฮิรนฮะเฮิรนปะเท่าเก่ามัน
อ๋อ นี่เนาะ บัดนี้ยังเหลือแต่สองหลังนี่บ่
เขาเฮ็ดเถียงหน้าตัวนี้
อ๋อ
เขาขายแต่เขาบอกมายังบ่มา
อ๋อมีช่างโครงการมาเนาะ สั่ง
โครงการตั้งแต่สมัยบ้านอยู่นี่นะ
บัดนี้ไปเดินเลี้ยงโง่หมดเลยแถวนี้ โอ้ อันนี้เป็นเขาเฮ็ดเถียงหน้าบ่หรือว่าเขามานอนเลย
มีคนนอนอยู่นี่นะ
โอ้นอนเนาะ
นอน
บ่แม่นเฮือนรักเขาติบัดนี้เขาเฮือนรักอยู่นอกพุ่นติ
เฮิรนรักแต่ว่าเขาหน้าเขาที่จำเนี่ยเขาเฮ็ดเถียงหน้าเลย
อ๋อ
แต่เฮิรนเขาอยู่นู่น
อ๋อ อันนี้เนาะเนาะมีเป็นเดินเลี้ยงโง่เลยเนาะ โอ้
มันมีสองครอบครัวนะยังอยู่บ้านนี่น่าคือกับเพื่อนหลังนั้น
อ๋อ
ตอนนั้น
โอ้เป็นช่างโครงการมาอยู่เนาะ
โครงการแล้ว
ใช้ได้อยู่บนนี้เนาะ
ว่า
สู้ๆเลย เป็นสร้างโครงการที่เป็นบนนี้อยู่นะ เฮ้ยใช้ได้วะ
ใช่ได้โอ้
เฮ้ย
ยังลงจากอยู่เนาะ
ปอ งคักอะไรทุกคนนะ มันก็พออยู่แล้วนี่ใช่เนาะ
โอ้ยตอน มีเฮาเกิดลูกมีห้ามเอาไป ของกับหมกไฟเนี่ยอยู่ในเฮือนนี่
อ๋อ
สามคนนะเขามีแต่คนสูบอยู่นี่แหละ
มัน 10 ปลายปีหรือ20 ปีแล้วนี่
บ่เคยสร้างห้อง30 ปี
30 ปีเนาะ
เขาก้อนเฮามานะ
โอ้มีอยู่3หลังคาเฮือนเนาะหลังนี้กับหลังนั้นเดี๋ยวขึ้นเบิ่งหลังนี้ก่อน เฮ้ยพ่อหาม เฮ้ยกินข้าว โอ้โตอยู่อันนี้พ่อแม่โตได้ใช่ ไถหน้าตึกๆนะบ่ ตัวนอนพี่บ่
บ่คือนอนเถิด
นั่นเฮิน บ่มีไฟฟ้าบ่อยู่นี่ นี่ อันนี้ถ่ายไว้เป็นความทรงจำทุกคนเลยอีก5 ปีหรือ10 ปีข้างหน้าเฮิรนหลังนี้ก็จะมีเห็นนะ ถือมา <laughs> มันเดาะไปตามกาลเวลาเด้ โอ้คักอะไรได้ เสาไม้พวกไม้เนื้อแข็งนี่หมดเด้
โอ้ยมันเนื้อบุแขกมันไปแต่หึง
ไปถึงเลย
เสาไม่แดงเรียก
แม่นสงสัยซ้ำมาแดงนะนี่ บางหันนี่เขาเจ้าบ่ได้มีอันน่ะซีเมนต์บางหันเด้เขาเจ้าเอา หินเนี่ยนะหินดานนะหินโบหั่น นี่มาเฮ็ดเด้ นี่เขาเจ้าเสื้อเกตมาบางหันอันนี้น่ะ เพราะว่าไม้แถวนี้เนี่ยแถวพูดสักแห่ตัวนี้เนี่ยเขาโอ้ยอยู่ตีนบ้านนี่ก็ได้บางหันเนาะ แถวเครือเฮิรนเครือหน้าก็ได้นะ เบิ่ง เดี๋ยวขึ้นเบิ่งกันนะหำเด้อ ขึ้นเบิ่งก่อนโอ้ แต่ตัวอยู่นำกันจะคนนี่
สามคน
อันนี้เนาะเอานะกินข้าวก็ยังหำ
ไว้
อ๋อเป็นมันอันนั้นได้อันนี้เขาเจ้าย้ายหนีแล้วทุกคนเลย มีส้มอยู่สามส้ม
เจ้าจะเก่าเขานอนตัวนี้
เฮ็ดส้ม แล้วก็อันหลังคามันก็แบบ ซ่องเห็นนี่นะได้คือเนี่ยมันก็ปล่อยตามกาลเวลาได้เขาบ่ได้อยู่ได้เฮ็ดไปเทงหน้าได้ เป็นเทงหน้าบ่นี้นะทำเนาะ กินข้าวกับหน่อไม้ ดิ
กระอัน
เบิ่งดูอันพื้นแป้นเขาเจ้านี่ นี่ หน้า40เซนเลยนี่เขาเจ้าเลยมือเลยนี่สังเกตจากห้อย นี่เลยมือเลย พอเด็กน้อยอยู่เขาเจ้าสะเลยนี่ นี่ มาแต่งเป็นมาแต่งไห้เลย
กินไม่เข้านะ
นี่ มาแต่งไห้ อันนี้บนเขาเจ้าให้กินเลย
มา
อันนี้หน้าเขาอยู่นี่นี่ สังเกตจากอันนั้นต้นมะม่วงต้นมะมีต้นมะขามนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย นี่ ปูนฮอดพุ้นนะฮอดปูนเลย โอ้ เอา นี่คือบ้านเก่าแก่ทุกคนเลย ถ่ายว่าเก็บไว้เฮ้อรุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งนะ ต่อไปมันสิบ่ได้เห็นอีกเด้ เข้าเขตของได้หำ เข้าเขตของได้ตัว
ปสาม
อ๋อห้องประสามโตได้ห้องไหน ไม่เท่า ไม่เท่า ฟังหันนี่ก็เจ้าอันเอาหมออุมาใส่นี้นะเฮ้ยนี่ไม่เฮ้ย เอาหมออุใส่นี่แล้วเขาก็จะกินเขาก็ยื้อกิน
มีกระโบยแล้ว
นี่ก็โบยตักกินนี่ <laughs> เฮิรนผู้ไทยได้เป็นวันนี้นะเฮิรนผู้ไทยนี่
ลม
ฮะ
มาคนจะลงทัน
บ้านหางทุกคนเลย โอ้ ขั้นแม้นกลางคืนนี่สิโอ้มีก้ายางมา <laughs> เสียวๆไม่ได้มานึงอะนะมันว้าเว ป้อม บ้านนี้เขาเคยมาบางเศร้าก่อนปีที่แล้ว
อ่า
เขามาเปล่งโม่งเขาก็อยู่เฮิรนอันแม่เท่าตัวแล้ว เอา
ตกพึ่งก็หย่อน
นะมีแต่ดอกเพิงดอกไม้ทั้งหมดทุกคนเลยนี่อันนี้คือดอกไม้ที่เกิดมาจากธรรมชาติได้นี่
กบมันติกหลาย
โอ้ยหลายเลยพูดกงนะแห้งหลายนะโอ้เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนเบิ่งก่อนบางทีบางคนก็มักดอกไม้เด้ นี่ ดอกไม้นี่ เต็มหมดเลยได้บ่ได้มีไฟเอาได้
เขาโฮมไว้ ธรรมดาขายได้แต่เขาโฮมไว้
โอ้เขามีเอาได้นี่
มันออดอนี่งามมองดอก
โอ้ดอกงามได้นี่บักอันนี้บักปุญะบักอันนี้นะ ปุญะ นี่ถ้ามันเกิดแล้วมันอยู่เองโอเคได้นี่เนื่องจากว่าตีนมันไปเนี่ยมันยะ มันยาว ปุญะ มันต้องเกิดเองเท่านั้น
รูด
เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนทุกคนเด้อ ยันโง่เขาลูดเพราะว่าคนก็มีอยู่เฮิรนนะเฮามีลงเกิดเฮิรนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน นี่เฮิรนกับลักษณะคือเฮิรนแค่นี้แหละ เป็นโหลอยออกมา แล้วก็มีทั้งเนื้อก็เป็นโกงส้ม เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเถียงนาแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่า มีมุ้งแป้นฝาแป้นพื้นแป้นยกสูงเด้ ที่ยกสูงก็คือบ่อนไว้เคิงไว้คองไว้รถไว้ล่างนะไว้โง่นี่เขาจะสังเกตเห็นนั่นเขาเจ้า บ่อนมีงูนอนเนี่ยเขาจะผูกไว้นี่อันนี้คือเฮือนดั้งเดิมของผู้ไทยเฮา อันนี้กกบุญนะเนาะ
เออเขาเอิ้น
ทุกคนมันเคยมีท่านเคยเห็นกกบุญเนี่ยนี่นะกกบุญบ่แม่นหวายเด้อทุกคนเด้
เออบ่แม่นสาว
บ่แม่นหวายได้แต่หวายมันสิลักษณะอีกนึงต่างหากได้
นี่เป็นบุญ
ต้นบุญลักษณะคือหวานๆหน่อยนึงแล้วก็ออกขมๆ แต่หวายมันจะขมขมเลย
เออ
นี่ ต้นบุญนี่บ่ค่อยเห็นได้มีแต่ต้นหวายเห็นส่วนหลาย
เออ
นี่ต้นบุญทุกคนเลยใบก็แตกต่างกันได้ แตกต่างกันต้นหวายกับต้นบุญนี่เห็นได้ชัดเจนแต่ว่าน้ำนี่ลักษณะคือกัน แต่น้ำนี่ ก่อมันนี่ โอ้มีกบมากระแตได้หรือกบไม่ค่าเนี่ย
เกิดได้มันก็แต่ข้าได้
แต่ค่าได้นี่ โธ่ ดิ ต้นไม้แต่ละต้นต้องมีดอกเพิงมันติดอยู่เลยนี่หรือดอกไม้นี่มันจะติดอยู่เลยนี่บ่มีไผเอาได้
ผมขอนี่เต้ยังเป็นมาดกกะลีรอนะสุกแล้วบ่
โอ้ มาขอเนาะ
เยอะดิ
ฮาวาสุกแน่นอน
สุกแล้ว
<laughs> ยามนี้มันสุกเด้
ข้าว
อ๋อ
แตงไว้บ่ตองดอก
ทุกคนเลยมงเนี้ยเป็นขุมลูกระเบิด แล้วทีมงานเก็บกู้ระเบิดมีท่านมา เขาไม่ให้เข้าไปนะมงนี้ ในทรงก้อนปี75นะก็จะมาทิมระเบิดแล้วเป็นลุลงมาอยู่นี่เขาโกดพบแล้ว
คุมระเบิดลูก
แต่เขาพันมานี่ก็จะเอาเฮ็ดสีไว้อยู่นี่ป้ายไว้นี่ ห้ามเข้าแถวนี้ โอ้ ชิเลอร์ได้นะวะชิเลอร์ได้มดตะมงเดียวนี่บ่
รู้เดียวเลยเนาะ อยู่พุ่นปุ๊อยู่ดงพูดถึง
อยู่พุ่นอี โอ้ มันกัน
เสาเก่าที่เพิ่นเอาไว้เอาท่า
อ๋อนี่เสาเก้าทุกคนเลย
บ่รู้ซิวเอาแล้วนี่ซิวแล้วก็ใส่พื้น
เดี๋ยวอันนี้เสาเก้าทุกคนเลยนี่โอ้โหวางหันนี่ก็เจ้าไซแบบฝีมือปราณีตเลยนะ
นี่ ใส่พื้นได้นี่ ตัวนี้ไม้สอดเฮาเราได้นี่
ไม่ซ่อนเฮาอันนี้ก็อันเอาเล็กค่อยหมูมาบุญ
เออ
นี่ อันนี้โอ้ยังคักเลยเนาะ
ยังอนุรักษ์ไว้เก็บไว้นึงคักได้ไหมเนื้อแกงแข็งได้นี่
โอ้ไปเฮ็ดเสาเถงเนาะเนาะ
โอ้
มันเสา4 เมตรผมไปจากนี่
4 เมตร
ทะด้วยขวาน
ขวาน
เด้โอ้ไม้แดงอีได้นี่
ไม่ได้กี่ได้
ปาโธ่
คักได้นี่เขาเพ่นซ้ำได้จอนี่จะบอก
เนาะอันนี้คือกันนี่นะ
ไป อันนั้นนะ
อันนะโอ
อืม้
คักอะไรได้
อืม
เดี๋ยว ขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งกันอันนี้กับพี่น้องกันนี่แหละนี่ก็ขึ้นเบิ่งก่อน
พี่น้องนะมีพี่น้องก็ชาวบ้านกุทิน
โอ้เนาะคักอะไรเอ้าหลังเฮือนเจ้านี่คือยังงามแท้หลังคามันนี่
มุ่งไม่มุ่งแล้วมุ่งไปผุน
ดอกเป็นเฮิรนเดี๋ยวเป็นย้าย
อันนี้นี่อันไม้แดงเหรอวะนี่มันบ่
ไม่แดง
อันนี้ก็ไม้แดงอันนี้มันเด้ไม้อันนี้เด้
อันนี้ ไม่แค่นบ่ไม้เพลชานี่นะบ่เปมันนะ
นี่ได้ อาจจะทำไมแค้นอยู่นี่ อันนี้ไม่แค้นคอยว่าเพราะว่าคนบ้านเฮามีเอาไม้แดงแต่มาเฮ็ดมานี่ดอกมันแข็งน้องเจ้าว่าเอามาเฮ็ดอันนี้ ให้แปลนมุงนี่ถือว่ายังสมบูรณ์เนาะเฮ้ยเจ้านี่เนาะ
อย่างนั้นอยู่
ปา ด
เทงหน้าเทงหน้า
เถียงหน้าบัด
โอ้อันนี้เป็นเทงหน้าแล้วแต่ก่อนเป็นเฮิรน
แต่ก่อนเพื่อน
ย้ายเอาจากปีแล้วนี่
อันทางนะ
ย้ายออกจากปีแล้วเจ้าย้ายเอานี่
เออทั้งปีเลยช้า5-6 ปีกว่าแล้วเนาะ 7-8 ปีเลยนะมา
อ๋อ อันนี้นาซ่าอันนี้เจ้าเลยมืออันนี้เนาะมันบ่ อันนี้นะ
แม่จะว่าเขาเลยมือนั่นแหละ
เลยมือเนาะ วังเฮ็ดนี่เจ้ามาแล้วบ่เฮ็ดเถินนี่เจ้ามาแล้วบ่
ชื่อเฮือนเก้าเขาอันนี้นะ น่ะพามาแต่งปลามากินไหม
บ่อัน วันนี้เจ้าไม่ได้อยู่แล้วน่ะไปเฮ็ดไปเถียงนาเนาะ
อืม
อ๋อเฮ็ดไปเถียงนาแล้วย้ายเอาไปอยู่นอกพุ่น
อืมยายเอาไป
ติดบรรดาปลาค่าพุ่น
อันนี้แปะนี่ดิ
นี่นะทางปลอในหลังใหญ่ๆ
อยู่ข้างลงนี่แหละ
ปลอเลยเลย
โอ้
ปลอคนละพระทางนะ
ขออนุญาตลงเฮือนมันก่อน
โอ้ โหลงเฉงหน้ามันเป็นไปลงเลย
เถียงนา อันนี้อันโทรทัศน์ขาวดำนั่นฮะเลือตั้งแต่หางมันเนาะ
เออเพิ่มทำซื้อมาที่
นะ ทุกคนเอ้ยอันเครื่องโบราณว่าหั่นนะโอ้ยเคยได้เบิ่งรุ่นนี้มันรุ่นหยังก็โตชิบ้าว่ารุ่นไหนวะนี่วะ โทรทัศน์ขาวดำบางหันเคยได้หนังเบิ่งบางหัน <laughs> เด้เครื่องโบราณเพิ่นอันนี้มันเตาเพชรนั่นนี่ เห็นแต่กระดองมัน
เออนี่แล้วแล้ววะ
เด้
แล้วจะหอยดำจังเลย
เตาเพชรทุกคน
นำโบสประหัด
อันนี้เฮือนหลังนี้นะถือว่ายังสมบูรณ์ โครงหางยังสมบูรณ์หลังคายังสมบูรณ์แต่ว่าเพิ่นไม่ได้อยู่แล้วเด้
สายแล้ว
นี่เพิ่นเฮ็ดไปเทงหน้านี่คนบ้านเดียวกันนี่แหละ <laughs> พี่น้องกันซ้ำ
โอ้เพลงหน้าก็มอเลย
เพิ่นก็มาเพิ่นมาอยู่ผีเด้
ยังแฟนจะจ้อยเลย
เฮือนหลังนี้ก็คือกันเด้เขาเจ้าเอาก้อนเสาหรือว่าหินดานนะมาเฮ็ดอันเป็นอัน ห้องตีนเด้ ห้องตีนเสาเด้ช่วงนั้นมันนี่มีอันน่ะเกินว่า มีซีเมนต์เด้ โอ้เด้โอ้ เบิ่งแล้วก็ย้อนยุคได้ดีวะ <laughs> อันนี้ก็บ่แซ่ดเนาะ อ๋อเด้เอา
แล้วมาเด้
ทุกคนเกิดใหม่ในรุ่นเนาะที่ไปต่างประเทศแล้วลืมว่าต้นประแซดที่เจ้าแควมานะที่ผู้เฒ่าแควมาเป็นเรื่องนี่ต้นมันทุกคนน่ะนี่ เวลาเขาเอาเขาเจ้าจะ
เด้นี่เขา
แบบทุบออกก่อนนะนี่อันนี้เขาเอาแบบถ้าเอาเลยนี่
เอาเลย
ถ้าเอาเลยแต่พวกที่เอานะเขาเตาะนี่ เตาะปอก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 เอาได้ทำนี้นะอันนี้คือต้นสีแซดทุกคนต้นประแซดที่ผู้เฒ่าแควมานะ อันนี้คือมะมันคือแม่นคือมะนี่คือใบมันเด้ นี่คือใบมันอันนี้ก็แม่นนี่
แม่น
นี่ใบมันสีแบบ มันสิเขาจะว่าอะไรกับแทรกๆหน่อยนึงนะ เด้ เจสีซ่าๆได้ สีซ่าๆอยู่ในนี้มันมีลูกระเบิดเขามีกายางเข้าไปหลายเด้เขาเจ้าเฮ็ดอันแดงๆไว้นะทีมเก็บกู้มาท่านมาอันเอา เด้ โอ้มีอยู่4ต้นพอได้นี่ อันนี้คือบ้านใหม่ของเจ้าทุกคนที่เขาย้ายเอามาห่างจากบ้านเก่าประมาณวัง1 กิโลนี่แหละอันนี้คือบ้านใหม่ของเจ้านะ อันนี้คือเส้นทางพาบ้านเขาเจ้านี่
เราเอาหลาน
อ๋ออันนี้เฮือนตัวหลังเล่าลานอะไรย้ายมานี่เนาะ อ๋ออันนี้คือบ้านใหม่ทุกคนนี่ คนย้ายเอามาแต่บ้านนางงิ้วปุ๊บนี่ กลับมาอยู่นี่เด้ เด้เป็นจัดสรรจบเจอได้ก็ยังมีป้าอยู่นะนี่ ยังเป็นป้าอยู่ อันนี้เส้นทางพาบ้านอันนี้เป็นทางแดง นี่แต่หลังเฮือนนี่ก็ห้างเนาะ หลังเฮือนห้างเป็นล็อกเพื่อล็อกมันนะว่าไงซะ นี่
จัดสรรให้
อ๋อ เด้ อันนี้กันมีท่านเฮ็ดเฮือนชื่อเนาะ โอ้เด้ก็จะย้ายมานี่เด้ อันนี้ในเฮือนที่ทางอันทางหางมีคนเขาไปหน้า เขาไปให้ไปหน้าไปโซซุกน้ำหน้าเด้ เด้ มีทางเฮือนกับเจ้านี่ เด้หลังเฮือนห้างนะ มันอย่างงี้ก็นำปลาค่านี่ติดกันเนาะ
ติดกันนะ
อ๋อ
บ้านเดียวกันแหละ
เป็นบ้านเดียวกันเลยเป้หากันเลยเนาะ อ๋อ เด้อันนี้คือมันปลาค่านะทุกคนนะบัดนี้นี่
บ้านน้อยมาโฮมบ้านใหญ่
อ๋อมันปลาค่านี่ โอ้ห้องมาสิรุดเฮือนหลังนี้มาป้อพิลึกเลยเนาะ <laughs> นั่นทุกคนเฮือนหลังนี้ป้อ หลังใหญ่เลยนะนี่ บ่ไม่หัวแจกข้างนอก โอ้ ตัวเขามีสามารถที่จะเข้าได้นะ เออว่ะ เนาะเขาค่อยเห็นซื่อได้ อันนี้มันมาฆ่านี่ <laughs> บ้านนี้สามบ้านนี่มันจะติดๆกันเลยเด้อทุกคนเนี่ยบ้านนางงิ้วบ้านหน้าปะค่าและก็ต้นเพิงบัดนี้เฮาสิไปต้นเพิงทุกคนเนี่ยบัดนี้ นี่เฮาว่าจะซื้อน้ำมันแต่ว่าเขาเจ้าปีทหารเขาจะไปให้ไปหน้าหมดเลยบ้านแถวๆนี้มีฟ้าใสมาเลยได้มีทางแดงนี่จนฮอดเมืองอัศพรเลยได้ นี่ อ้าวอันนี้ฮอดบ้านต้นเพิงแล้วนี่ โอ้เฮือนหลังนั้นนี่ไม้งามเลยนี่ นี่ โอ้ อ๋อเฮือนพอนี่ เอาซื้อน้ำมันพร้อม นี่ เอาซื้อขนมซื้อฮั่นชนี้ก็จึงมาซื้อน้ำมันอันนี้น้ำมันไอ้สั่งนี่มันกาส่วนดิ โอ้ ดิ อันนี้หันพอซิลนี่เป็นหมู่กับพอ สบายดีพอ
เออบัก
สบายดีสบายดี
Dong ได
อันน้ำมันที่ลิตรเท่าไหร่อยู่พี่
27ล่ะ
อ๋อลิตรนึง27โอ้เจ้าก็ มีเท่าบ่เลยเจ้ากันเนาะ ย้อนไป20 ปีขึ้นหลัง
เออ
ยังกินเหล้าเก่งคือเก่าอยู่บ่นี้
บ่ได้
โอ้ย่าเนาะบางหันนี่กินเหล้าเก่งซ้ำกินน้ำเนาะ
โอ้ว้าวแล้ว
อันนี้บาดาลร้านนี่เนาะ
เออ
หลาน
ลูกแดงอันนี้
เจ้าก็อันเท่าอันลุ้นเก้าเนาะเดียวนึงเนาะเจ้าก็เนาะ
นะ
อืม
แล
ขอ้
ว
ตัวก็มาเราลงก็ขึ้นไปถ่ายรูปตลาด
นะ
เออ
เมื่อไร
อันนี้นี่เบิ้งมวยไทยเจ็ดสีอันนี้นี่
เออแม่นแหละ
นี่เขาจะเบิ้งซองไทยได้อยู่พีแต่ซองลาวเขาไม่ค่อยเบิ้งเด้ วันนี้นี่หานไข่เคิงนี่อันนี้นี่จะพูดยาเอายาซะช่องเท่าไหร่นี่
แปด
แปด
8,000เนาะแตะก้อนเด้
ก้อนเจ็ด
7,000โอ้บัดอันนี้ได้ซะ
คนหลาย
อันนี้เด้
15
15,000แตะก้อนเด้
ก้อนกันแล้ววะ
กะ 10 12
12เนาะอ๋อสินค้าไทยหมดเลยได้นี่
12 เออ
เด้ อ้าวเด้เอาเบิ่งเอาน้ำก่อน อันเฮือนตัวมีจะคน เอาหมดเลยได้ เด้ซื้อไอ้มันก่อน เอาเลย
โอ้เอาเลยบ่
เอาเลยได้
มาเอาสิเอา
เปิดโอกาสให้เอาเลย เออ เขาเอามันคูได้
ใส่เป๊ปซี่นี่บ่เป๊ปซี่
เออไปซี่ก็ได้
ซี่
เออไปซี่
ใส่น้ำส้มเด้
จะคนเพื่อนโต
เดี๋ยวเสียคนพอแล้ว
เสียคนเออเอาเลย เอาครบทุกคนและ
ใส่ตุงเกลืองกลมมันนี่ว่า
<laughs> เอา
ตัวน้ำส้มกลมนะ
สินค้าทุกชิ้นมาจากไทยเลยทุกคนเลย
ที่เรียนนะนี่ว่า
นี่
มีสุด
สังเกตเบิ่งโออิชิก็มาจากไทยทุกอย่างมาไทยแต่ไทยหมดเลยได้แต่ว่าสินค้านี่อาจจะแพงกว่าไทยนะเดี๋ยวถามก่อนไวตามิลอ่ะอย่างเช่นพร้อมไวตามิลนี่จะขายเท่าไหร่
12 13 13
12,000 13,000เนาะทางไทยนี่ราคาเท่าไหร่บอกอันคอมเมนต์มาเลยเด้อ
ผมมีน้ำส้มเอาตัวนี้แทนเนาะ
นี่ เออ เอา นี่ บัดนี้น้ำมันลิตรเท่าไหร่วะลืมแล้ว
27
27,000เนาะอันนี้ใช้ปั๊มแบบดังเดิมเลย
เออ
<laughs> นี่ นี่
อันนี้เดียวเนาะ
เดี๋ยว โอ้เจ้าไม่ได้ไปช่วยเจ้าเนาะ
บ่เลย
ขายน้ำมันนี้แล้วก็
ขายเครื่อง
ขายเครื่องนี่แหละ
เครื่องของ
เด้นี่
ออกของน้องกระจอกเอามาตะของมาได้
เออมาแต่ตะแค่นี่
อยู่แต่ของมันเห็ดคักได้
เฮาบ่เคยเห็นนะ
ผมเคยเห็น นกกระจิบมันอยู่ตามคลอง
ยอดอันนี้ล่ะ
บ้านพักอีตู้
ย่อมันนั่นแหละ อ่ะ
บ้านพักอีตู้
เออ
ไปดองเอามา
แสดงมันลัก
อ่ะพอมีท่อนก็ยัดเด้อ
เออขอบใจละ
มีท่อนก็ยัดมีท่อนก็ยัด
ให้มาให้โชคให้มาอยู่ดีมีแห้งละ
โดย
ยัง
ทุกคนเลยนี่คือ มาแต่ป้าแล้วก็แวะให้ไว้นี่คือทุกคนได้เบิ่งอันนี้คือสินค้าบ้านเฮานะ ว่าจะถ่ายอันแต่ละเฮิรนเฮอทุกคนได้เบิ่งก็คือเขาไปหน้า <laughs> เฮามีชาวบ้านที่จะเฮาเฮิรนก็ได้อันนี้คือพอค่อยอันนี้ก็พอเชล มาแวะเพิ่นอันนี้คือบ้านนางงิ้วแล้วก็บ้านนาปะค่าบ้านนาปะค่าที่กันเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ตอนเพิ่งกับนาปะค่าได้ห่างแค่500 เมตรนะ นี่นี่คือมันเป็นแต่ก่อนก็เป็นบ้านดั้งเดิมตอนนี้เป็นบ้านใหม่แล้ว อ่ะทุกคนเลยวิดีโอหน้าจะพบกันไหมบ๊ายบายทุกคน